ครับตอนนี้ครับ อ่าอยู่โคกหนองนาเลยครับของลุงไหม มื้อนี้เลามามาเยี่ยมเพิ่น ต้อนรับ อ่าเฮ็ดอู๋ไก่พะนะว่า ตอนนี้กำลังเฮ็ดอู๋ไก่อยู่ครับ เอ้ามาเบิ่งกันนะว่าเฮ็ดจั่งเฮ็ดจั่งใด โอ้ ว่ามันเบิด ก่อแล้วบ่ตะไคร้นี่แหม
เอามาใส่ให้มันหอม
เจ้
ถ้าบ่ใส่ก็บ่หอมให้มันหอม <laughs>
เอาลองเบิ่ง
มันดี
โชว์ฝีมือเบิ่งกันนะ
มันขี้ร้ายมันก็สิ
อืม
ดีกว่าอ้อมเอียนอยู่นั่นล่ะ
บ่เป็นธรรมดาเด้เนี่ยมีโคกเฮ็ดเป็นโครงการโคกหนองนาพร้อมเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิถ่ายอีกคลิปหนึ่งให้เบิ่งครับ ว่าโคกหนองนานี่มีหยังแหน่ เอ่อ แล้วนอกจากนั้นก็ยังอีก เป็นอีกมุมหนึ่ง <laughs> เป็นเป็นงานที่เฮ็ดมาโดนแล้วแม่นบ่เป็นศิลปินพร้อมครับนี่ เล่นดนตรีพะนะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิ พาให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่าเล่นดนตรีเล่นแนวใดแหน่ไป นำหมอลำ ทั่วฟ้าเมืองไทยมาตลอดชีวิตพะนะว่า ป๊าดโธ่มันสิเก่งเด้อคนนี่แหม เฮ็ดกับข้าวก็เก่งเอ้ามื้อนี้ก็สิได้กิน ฝีมือ อู๋ไก่พะนะว่า พุ่นล่ะเตาไฟเพิ่นน่ะ โอ้เอาคือคุ้นๆผู้นี้มันผู้ใดเนี่ย
ใส่ไก่พอ
ป๊าดเหรอ <laughs> เออ บ่ได้แท้มัน ผ่านมนต์พอคว้าล่าปลาไหลตัวนี้
รอปลาไหล อ้อมปลาไหล
อืม
นี่
เอาใบมะกรูดติเนี่ย
คือ อันนี้ใบมะกรูด
เอาลองเบิ่ง
ใส่มันหอม
โอ้ใส่ผักชีลาวพร้อมใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้ครับ นี่ล่ะเฮ็ดแบบ พวกพวกหัวปลานี่แหละมันจังคัก
น้ำมาใส่ก่อนมัน
อาดโธ่ เตาไฟ พอดีมื้อนี้ก็หนาวครับบรรยากาศมื้อนี้ก็อุณหภูมิมื้อนี้ก็สิประมาณสิบแปดองศาอ่า
ดูมาดูใครบ้าง สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะก่อน
โอ้
สวัสดีค่ะก่อน
ผู้สาวก็มาบัดนี้ผู้สาวอ่ะพุ่นล่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ
ปาดโธ่ ทำไมกันนะ มานี่ดู
ไปหาตาเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวหาตาก่อนไปเดิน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  อ่ะเดินตา ตามาเอา
เอาพี่ได้แก้วบ่
แม่นอ่ะ
ดีดีดี
มันแข็งได้บ่
ได้เลยค่ะขึ้นนี่ละกำลังฆ่าคนอยู่ เดินมาทางนี้
อืม ใส่รสดีพร้อมตัว
รสดี
อืม
เอามานี่
เอาบัดนี้สิเฮ็ดทรงใดน้อบัดนี้เตาทรงนี้บ่เคยเห็นว่า ว่าเพิ่นสิตั้งจั่งใดเอาเอามื้อนี้เพิ่นสิตั้งเตาแบบนี้เตาบักใหญ่เลยเพิ่นสิตั้งจั่งใดน้อบัดนี้
เอาเตาอันนั้นเด้พ่อใหญ่ คุณแม่เตาอยู่หันแหม
เอาตัวนี้ออกไปก่อน มันจะมาเคี่ยง
ทางนี้ก่อน
อืม
เอามาทางนี้
โอ้
อย่ามานี่เด้ออย่ามาไก่ไฟเด้อ
เจอสาวน้อยเจอสาวน้อยแล้ว
อัน ฟ้าฟ้าฟ้ากับบ่มีเนาะ
โอ้เอาไม้สอดหูเลยบาดนี้
เออให้เป็นแบบใหม่
เฮ็ดแบบใหม่ตัวนี้ อื้อหือพะนะว่าตั้งสิล่ะ
นั่น
<laughs> ปาดโต
นี่
เป็นแบบใหม่
เออ
บ่เคยเห็นตั้งเทียครับนี่แบบนี้
อู๋ไก่ตัวนี้เฮ็ดจั่งซี้
อูไก่
นี่เอาไม้สอดหูว่างเลยว่ะ
นี่ครับ
หนูนั่งตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ เสียงดีกว่า เสียงดีไหม
ไฟแห้งเร่งได้เลยบาด
อืม โอ้หอมแล้วครับอันนี้ อุ่นพร้อมนั่งผิงไฟพร้อม
ญาติเจ้าหูเราคิดว่าเป็นหยังดอก
โอ้เข้าท่าแล้ววันนี้เนาะ
ถ้ามันไม่เป็นๆนี่ดี
อืม
เออนั่นดีเลย
เอาตาดิ เอาถาด
เอ้า
อะไรยายก็ไม่รู้
จองเดล่ะ จองเด
นั่นดิ เอาอย่างนั้น
โอ้
อืมข้าวเดียวฝดเลย
โอ้
ธรรมดาซะ
เพิ่งจะเอาลงแล้วครับฟดเลยบาดนี้แสดงว่าเตาแบบนี้มันละอุเด้นี่ เออ เอาลองเบิ่ง โอ้เครื่องถึงคักว่ะ
ทำอะไร
ข้าวเดียวฝด
ทำอะไรเหรอ ทำไมทำอะไร ตาหอนบ่หลับพอไงที่บอกอยู่
เนี่ย นี่หางเครื่องตัวเนี่ย โอ
เนี่ยย่าน้หยัง
หางเครื่องน้อย
อันยายเอาอยู่ไหน
โอ้มันแกงเนี่ยพร้อมกันนี่ มอไหม
แกงได้พร้อมแล้วก็ ฮ้อนละอุซ้ำเด้ตัวนี้
โอ้ย
โอ้
แต่มันไม่ได้วิ่งเพราะเรา มันวิ่งเพราะรำคาญ
สูตรใหม่ครับ เอาโบกปูนนะครับ เอาท่อปูนวงปูนนี่แหละมาก่อไฟขึ้น แล้วก็เอาไม้มาสอดหูหม้อว่างแบบนี้แหละครับ สุดยอดเลยวันนี้
พ่อครัวเพิ่นบอกว่าเราอุครับ
เออ สิย่างไก่ก็ย่างแบบนี้แหละ
มันเราอุ
อืม
โอ้พานม่อนมื้อนี้ก็ได้ใส่ผ้าขาวม้าเนาะพานม่อนเนาะ
ยังว่าโอ้ยเนาะเขาหนาวสิตายคือมาเฮ็ดจั่งซั้นบัดนี้
พานม่อนคักแท้พานม่อน
เอาเอาเลือดใส่น้ำ
อ่าบัดสุดท้ายเลียดใส่มันนั่นจักหน่อย
เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ให้เลย นั่นไหม อ่ะเดี๋ยวยายเอาโทรศัพท์
โอ้ ไฟใส่ได้ที่ต้นไฟ
อันนี้ไหมอันนี้อันนี้ล้างมือบ่นี่ ถ้าล้างมือบ่นี่ นี่นะ
บ่ อาบน้ำ
เนี่ยเอาน้ำว่ามันขันติ
บ่จะล้างมือไหม
จะไล่อ่ะ
เออ เอานี่ล้างได้บ่นี่
ได้อยู่
สบู่อยู่หั่นเด้มอน
เจ้าจะล้างมือบ่
เออหวัดดีครับดี โอ้ คนถือน้ำแข็งมาปะทะความหนาวบัดนี้
อืม
<laughs>
ใน
อืม
บรรยากาศเย็น
กราบกูหนีบ่
ใส่น้ำอีกก่อนเด้อบัดนี้
ใส่น้ำอีกโอ้
เออ มันฟดแต่มันจังน้อย
มันฟดไวตัวมันว่ามันละอุเนาะ
น้ำใส่ให้มันฟดมัน
เอาคือว่าสิปิ้งบ่ได้ปิ้งบ่
ปิ้งว่าสิปิ้งมื้อเช้า ปิ้งคือสิอบไอติมไหม
ผมว่าจะให้หัวหน้าจองมาอบฟางให้เด้มื้ออื่น
ฟางมื้ออื่นมาดิ
เจ้
อบฟางไปปิดอยู่นี่
โอ้มีสูตรอีกเนาะเอามาลองเบิ่งมื้ออื่นน่ะ
เออ อ๋อไอ้
อ่า สูตรอบฟางพะนะครับ
พอบ่บ่ปูนนี่ไว้แต่อบฟางอย่างเดียวแม่นบ่
อืม
อบฟางในนี่ก็ได้
โคกหนองนาเดี๋ยวมื้ออื่นตื่นขึ้นแจ้งหูแจ้งตาก็สิได้เห็นว่ามันมีอิหยังแหน่ครับอยู่ในนี้
อันนี้มีนะ
อ่า
โอ้หน้าหนาวกินน้ำแข็งว่ะ
อ่าบัดนี้ปล่อยมันฟดเลยบัดนี้นั่นแล้วเออ
ปล่อยให้ฟดต่อบัดนี้ โอ้ หอมบัดนี้
วัววัววัวเลย
หอมกรุ่มเลยครับ
โอ้สูตรนี้บ่ต้องปิดฝาหม้อเลยแม่นบ่
อืม
บ่
ขัวกิ้งบ่เดี๋ยวนี้
คั่วกลิ้งเหรอ
มันมีขัวกิ้งอย่างนี้เหรอ
โอ้ยคั่วกลิ้งเป็นกลิ้งทางไหนเราน่ะ
ขัวกิ้งนะ
เออ
อันนี้เป็น
คั่วกลิ้งสูตรปักษ์ใต้ทางใต้เลยแม่นบ่
เป็นเขาเอิ้นว่าหยังก่อนนี่แหม อู อูหม้อเนาะ อูหม้อเอา
ขัวกิ้ง
แล้วบัดนี้สูตรอบฟางที่จั่งใดบัดนี้ มื้ออื่นนี่ ฮะ
<laughs>
เฮ็ดจั่งใดแหน่มันเถาะ อบ
ขาก็อบโลดแหล้วครับ
อบใส่หม้องใดหม้องนี้บ่
อบใส่นี่ล่ะ เอา
อ๋อแล้ว
ปิดใส่นี่เลย
แล้วเอาหยังมาค้างข้างบนฟางเอาไว้จั่งใด
อันใดครับ
ฟางแหมเอาไว้จั่งใดไก่เอาอบเอาไว้จั่งใด
ไก่ก็เอาไว้ในปี๊บฟางก็เอาไว้นำหมู่นี้
อ๋อ
แล้วก็จุดไฟเลย
อ๋อปิดปิดต้องอยู่ในนี้
ครับ
โอ้เราก็เอาฟางคลุมเลยบัดนี้
แม่น
ประมาณจักชั่วโมงล่ะมันจั่งสิสุก
โตไก่สิอยู่จั่งใดสิตอกหลักบ่
อืม
ก็ใส่ขวดเอาแหล้วเนาะ
โอ้ใส่ขวดพร้อมโอ้ยยังนึกภาพบ่ออกเดี๋ยวมื้ออื่นก็เห็นเนาะ
อืม
เอาเอาลองเบิ่ง
บ่แตกสิหัวหน้า
อืมมันก็เฮ็ดมาหลายเทื่อแล้วเนาะแล้วเบิ่งอ่ะอันนี้ก็นักดนตรีเด้อครับนี่นี่หน้านักดนตรีลูกชายว่าซั่นลูกชายลุงไหมป๊าดถึงพ่อถึงลูกอ่ะเดี๋ยวมื้ออื่นสิให้ลองเบิ่งอยู่ดอกว่า
หลานชาย
เออเล่นดนตรีแบบใดว่าซั่นว่าเอามื้อนี้ก็คลิปนี้ก็จบส่ำนี้แล้วกันครับเพราะว่า
ว่ามันทำประเทศนอกตัวนี้
เดี๋ยวจั่งค่อยมาซิมเบิ่งว่า
มีเตาอบพร้อมมีเตาอุ่นพร้อม
มันสิแซ่บส่ำใดเนาะอ่า